สวัสดีครับ ผมนายดอกรักส้มซ่าผู้อำนวยการกองช่าง รักษาราชการแทนปลัดปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไกรกลางอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย วันนี้จะมานำเสนอนะครับ โครงการขอรับการสนับสนุนถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายวัดคัมภีร์คันคลองเหมืองช้างนะครับ ซึ่งสภาพอย่างที่เห็นนะครับ ถนนเป็นดินลูกรังนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อ ยากต่อการสัญจรของประชาชนนะครับตำบลไกรกลาง ซึ่งมีวัด นะครับวัดคัมภีร์วนารามนะครับเป็นวัดที่ประชาชนตำบลไกรกลางนะครับ ร่วมกันสร้างนะครับตอนนี้ถนนทางเข้าก็ยังสภาพ ชำรุดทรุดโทรมนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อมีฝุ่นนะครับมีหลุมมีบ่อยากต่อการสัญจรที่ประชาชนจะมาทำบุญที่วัดแล้วก็ จะไปทำการเกษตรนะครับที่บริเวณนะครับทุ่งนาข้าวข้างทางนะครับ เส้นทางสายนี้จะเชื่อมต่อกับถนนคันคลองนะครับสามารถ เชื่อมต่อประชาชน ใช้กันหลายหมู่บ้านนะครับ ซึ่ง สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ถนน นะครับมีเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นฝุ่นเป็นละอองเป็นอย่างมากนะครับก็ขอรับการสนับสนุนเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายวัดคัมภีร์คันคลองเหมืองช้างนะครับขอบคุณครับ